ครับวันนี้จะมาแนะนำการเพิ่มภาษาและก็ลบภาษาในแป้นพิมพ์ของมือถือ iPhone กัน พร้อมแนะนำการเปลี่ยนภาษาในตัวเครื่องนะนะครับ พอดีท่านหนึ่งถามมานะครับว่าอยากเปลี่ยนภาษาของตัวเครื่องนี่ได้ไหมอ่าแล้วก็อยากเพิ่มภาษาในแป้นพิมพ์ทำยังไงมาดูกันนะครับ อันแรกเลยนะครับเราจะเพิ่มภาษาในแป้นพิมพ์ก่อน ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูรุ่นของเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone เจ็ด Plus นะที่กำลังสาธิตอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามือถือ iPhone จะทำมันเหมือนกันหมดนะครับ เสร็จแล้วในการเพิ่มภาษาในแป้นพิมพ์ก่อนเนี่ยอ่าผมจะเพิ่มภาษาในแป้นพิมพ์ให้ดูก่อนนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่าเลยเลือกแป้นพิมพ์แบบนี้นะครับ โอเคเนี่ยครับพอเรากดเข้ามาเราจะเห็นว่าตอนนี้มีภาษาอะไรบ้างใน iPhone เราอะนะครับ ตอนนี้ก็จะมีภาษาไทยภาษาเกาหลีนะนะครับ ภาษาอังกฤษนะที่ใส่ไว้แล้วก็อีโมจิ ทีนี้ผมอยากลองใส่ภาษาลาวลงไปดู เราก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับเนี่ยครับกดเพิ่มด้านล่างมันจะมีเพิ่มภาษาเห็นไหมนะครับพอเรากดเพิ่มปุ๊บนะครับ เราไปใช้งานอ่าเราก็ลองกดสลับดูนะครับเนี่ยครับภาษาเกาหลีก็โผล่ขึ้นมาอีโมจิอ่าภาษาลาวเห็นไหมก็เพิ่มมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือลักษณะการเพิ่มภาษาในแป้นพิมพ์นะ แล้วถ้าอยากลบออกทำยังไง กดคำว่าแก้ไขครับ นี่แบบนี้ แล้วก็กดลบแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ลบอีกรอบหนึ่งตัวที่เราเพิ่มเข้ามาก็จะถูกลบออกครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเพิ่มภาษาในแป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็ลบภาษา ต่อมาเราจะมาลองทำการเปลี่ยนภาษาของตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับทำยังไง ในการเปลี่ยนตัวเครื่องทั้งหมดนี้ให้ท่านเข้าไปที่ทั่วไปนะ เดี๋ยวขอเลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเคสักครู่นะครับตอนนี้ก็เป็นรายละเอียดของตัวเครื่อง ท่านไหนที่ยังไม่อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดก็ลองอัปเดตนะครับ ลูกเล่นออกมาเยอะเลยตอนนี้นะครับ กดเข้าไปที่ทั่วไปนะนะครับ เสร็จแล้วพอเข้ามาที่หน้าทั่วไปเนี่ย ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าภาษาและภูมิภาคเห็นไหมอ่ากดเข้าไปครับ เสร็จแล้วท่านจะเห็นคำว่าภาษาของ iPhone ครับ อยู่ด้านบน จะเห็นว่าตอนนี้มีภาษาไทยภาษาอังกฤษเกาหลีที่เราเพิ่มไว้นะครับ ให้เราเลือกภาษาของ iPhone นะครับเนี่ยแบบนี้ เสร็จแล้วอยากใส่ภาษาอะไรก็ทำการเลือกแล้วครับทีนี้เนี่ยก็จะมีภาษาให้เราเลือกใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะลองใช้ภาษาเกาหลีนะ พอติ๊กเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการเปลี่ยนภาษาของตัวเครื่องทั้งหมดเลย ในการทดลองนี่พยายามจำนะครับว่าเข้าตรงไหนจุดไหนนะ ถ้าเปลี่ยนภาษาที่เราอ่านไม่ออกเนี่ย มันจะยุ่งนะนะครับ ก็ดูดูจุดเอาก็แล้วกันนะครับ เทียบกับเครื่องอ่าคลิปนี้ก็ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราทำการใส่เข้าไปทั้งหมดจะเห็นว่าตอนนี้ มือถือของเราเป็นภาษานี้หมดเลยเห็นไหมตัวนี้เมื่อเมื่อกี้เปลี่ยนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่เกาหลีนะ นะครับ ภาษาญี่ปุ่น อ่า จะเห็นว่าตอนนี้มือถือของเราเป็นภาษาญี่ปุ่นเกือบทั้งหมดเลย ก็จะมีภาษาอังกฤษบางจุดเท่านั้นเองเห็นไหม นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนคืนล่ะทำยังไง ทีนี้ก็ไปที่ตั้งค่าครับ ไปที่ตั้งค่า พอมาที่ตั้งค่านะครับ ให้ดูตำแหน่งตามนี้นะครับ กดเข้าไปรูปเฟืองนะ ถ้าอ่านไม่ออกนะครับ เสร็จแล้วไล่ลงมาตามนี้นะครับ มันจะอยู่ลำดับนี้ อ่า จากนั้นพอเรากดเข้ามาปุ๊บเราจะเห็น iPhone แล้วก็เป็นภาษาเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกแบบเนี้ย อ่า ถ้าท่านหลงกดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนคืนไม่เป็นก็เทียบ เทียบตำแหน่งเอานะครับ เทียบตำแหน่งเอา ดูที่จุดที่ผมพิมพ์กดเข้ามานะครับ ท่านก็จะเห็น นะครับ แต่ในมือถือเครื่องนี้ผมลองแล้วปรากฏว่าภาษาลาวไม่มีให้เปลี่ยนนะนะครับ แต่ภาษาอื่นมีอยู่นะครับ อ่า เพิ่มในภาษาแป้นพิมพ์ได้ แต่ว่าภาษาของตัวเครื่องภาษาลาวไม่มีครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ